นาคี มีพิษเพียง สุริโย เรื่องบ่ทำ เดโช
พิษน้อย หญิงยโส เป็ด แมงป่อง แย่เอ้ย เองอะ อวดอ้าง พิษน้อย ยิงไม่เอาแมลงป่อง ชูแต่หาง เองอ้าอวดอ้าง ฤที
นาคี มีพิษเพียง สุริโย เลื่อยบ่ทำ เดโช แชะแซม
หยิ่งโยโส แมลงป่อง ชูแต่หาง เองอ้า อวดอ้าง ฤทธี
นาคี มีพิษเพียง สุริโย เลื่อยบ่ทำ เดโช
เบื้องนั้น สยามิน เบื้องพระ มาลาผิน หอนพ้อง
ศาสตราวุธศาสตราวุธ อินทรเอ้ย อิงเอยเอ้ยองเอยเพราะพระหัตถ์ หาบป้อง ปัดด้วย ของทรงเอ้ยของทรง
สัตราวุธ อริน ทาชุ องเอย เพราะพระหัตถ์ หากป้อง ปัดด้วย ขอทรง หัตถ์ เบื้องนั้น นั้น สยามิน เบี่ยงพระ มาลาพิน ห่อนพ้อง สตาวุธ
อริน ลาถุ องเอย เพราะพระหัตถ์ หากป้อง ปัดด้วย ขอส่ง
เรื่อยอุ๊ย อุ๊ย ชอบหนึ่งหน้า เรื่อยเรื่อย มาเรียงเรียง นกบินเฉียง ไปทั้งหมู่ ตัวเดียว มาพลัดคู่ เหมือนพี่อยู่ ผู้เดียวดาย
โหใช่ไหม เรื่อยๆมามาราธอน ทิพาทิพากรจะตกต่ำ สนธยา จะใกล้ค่ำ คำหนึ่งหน้า เจ้าตาตู
เรื่อยเรื่อย มาเรียงเรียง ไปทั้งหมู่ ตัวเดียว เหมือนพี่อยู่ ผู้เดียวดาย
ห้าสี่สามสอง
เรื่อยเรื่อย มารอนรอน ทิพากร จะตกจะตกต่ำ สนธยา จะใกล้ค่ำ คำหนึ่งหน้า เจ้าตราถู
เรื่อยเรื่อย มาเรียงเรียง นกบินเฉียง ไปทั้งหมู่ ตัวเดียว มาผลัดคู่เหมือนพี่อยู่ ผู้เดียวดาย
ความรักนั้น เหมือนเคมี สารทุกอัน ทุกชนิด คือเหตุผล
เอาโซเดียม คลอไรด์ ลงน้ำวน คือเศษเกลือ ในสายชล ที่วนไป แค่นี้ครับ
ความรักนั้น เหมือนเคมี สาสารทุกอัน ทุกชนิด คือเหตุ
เอาโซเดียม คลอไรด์ ลงน้ำวน คือเศษเกลือ ในสายชล ที่วนไป
ความรักนั้น เหมือนเคมี สารทุกอัน ทุกชนิด คือเหตุผล
ความรักนั้น เหมือนเคมี สารทุกวันทุกอันทุกชนิด คือเหตุผล เอาโซเดียมคลอไรด์ลงน้ำวน คือเศษเกลือ ในสายชลที่วนไป